สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูพระเก่าของเมืองสิงห์บุรีอีกหนึ่ง องค์ครับ อ่า นี่คือ พระปางนาคปรก หลวงพ่อเชยวัดท่าควาย ท่านสร้างพระเนื้อดินมาตั้งแต่ สองพันสี่ร้อย กว่าเลยนะครับ น่าจะประมาณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กว่า นี่จะเป็นพระโบราณครับ แต่ อันนี้จะ เจ้าของเก่าเขาจะเก็บไม่ดีครับเนี่ย นี่จะมีรอยรอยหัก แล้วก็มีรอยซ่อมเก่าแล้วครับเนี่ย มีรอยเอาเอากาวมาแปะซ่อมเก่า ส่วนมากพระใหญ่ๆนะครับ ที่ผมเคยเจอมาปุ๊บเนี่ยไม่เคยมีสมบูรณ์นะฮะ ส่วนมากจะหัก หักซ่อม เพราะว่าคนโบราณเขาเขาใช้เขา เขา ใช้กันจริงๆครับ ไม่ค่อยได้ ถนอมเก็บอะไร อย่างปัจจุบันเนี่ยครับนะเขาใช้ เนี่ยดูดูดูการเลี่ยมนะครับเนี่ยโอ้โหวินเทจมากครับ เนี่ยขนาดห่วงหักไปเลยนะครับเนี่ยเนี่ยห่วงหักเนี่ยเขายังเจาะเชือกอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ ไม่ชัดซะแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยขนาด ขนาดหัว ห่วงเขาขาดไปเนี่ยยังเจาะเชือกต่อมาใช้กันเลยครับเนี่ยเนี่ยดูข้างหลังดูข้างหลังครับเนี่ย เนี่ยเรียนแบบโหนี่มันต้องมียี่สิบสามสิบปีนะครับเนี่ยเลี่ยมขนาดนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยห่วงนะครับเนี่ยเนี่ยเจ้าของเก่านี่ยัง ยังของอย่างนี้เลยนะครับ นี่ฮะ พระเก่าโบราณนะครับ หลวงพ่อเชยวัดท่าควายพิมพ์นาคปรกครับ